ที่ดินแปลงสวย พร้อมสำหรับสร้างบ้านในฝัน พบกับความสุขที่คุณใฝ่หา ในราคาที่คุณผ่อนได้ ผ่อนตรงกับเจ้าของ ไม่ต้องกู้ธนาคารให้ยุ่งยาก ไม่เช็คเครดิต ติดแบล็คลิสต์ก็ผ่อนได้ ทำเลคุณภาพ โอบล้อมด้วยธรรมชาติและวิวภูเขา เหมาะทั้งสร้างบ้านพักอาศัย หรือบ้านสวนสำหรับครอบครัว บรรยากาศร่มรื่น ลมพัดเย็นสบาย วังชมภูแลนด์ โซนการ์เด้นวิว ที่ดินสวย ผ่อนได้ ตำบลวังชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงสองร้อยสี่สิบเก้า ตารางวา ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ผ่อนเริ่มที่เดือนละ สามพัน กว่าบาท ไฟฟ้า ประปา ถนนสาธารณะถึงทุกแปลง มีเพื่อนบ้าน ปลอดภัย ไม่เปลี่ยว ห่างจากตัวเมืองเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดิน โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ หก